นี่ครับ เปิดติดนะครับแต่จอแตกนะครับเริ่มแตกจากตรงนี้ขึ้นไปนะครับ น่าจะโดนทับอะไรสักอย่างนะครับตั้งของวางทับหรือเดินทับยังไง นะครับน่าจะเข้า โอ เอส อยู่ หมุนอยู่ อันนี้เรามีเลยนะครับมีจอจอแท้ตรงรุ่นเลยนะครับที่ร้าน สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์นะครับสำหรับคลิปนี้เรามาซ่อมโน้ตบุ๊ก Lenovo ของคุณทรายนะครับนำเครื่องมาหน้าร้านเลย ด้วยอาการ เปิดติดนะครับ แต่จอแตกแตกแบบไหนยังไงนะครับแล้วเรามีมีจอเปลี่ยนเลยนะครับในร้านแต่เรามาดูกันนะครับว่า อาการแบบนี้จอแตกนะครับให้เพื่อนๆได้ได้เห็นอาการเบื้องต้นนะครับว่าเป็นที่อะไร นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับมาดูกันนะครับวิธีการดูโมเดลก่อนเลยนะครับเป็นเครื่อง Lenovo นะครับ วิธีการดูโมเดลผมจะดูด้านใต้ท้องเครื่องนะครับจะเป็น อ่า โน้ตบุ๊ก Lenovo เราดูโมเดลคู่หนึ่งนะครับ อ่า Lenovo Ideapad สามสองศูนย์ขีดหนึ่งห้า เอ เอส ที นะครับ สามสองศูนย์ขีดหนึ่งห้า เอ เอส ที อาการของคุณทรายคือเขาเปิดติดนะครับ เดี๋ยวผมใช้ supply เสียบ supply ก่อน ใช้ supply ตัวนี้นะครับชาร์จแบตเตอรี่ด้วย คุณพี่ทรายเขาไม่ได้ใช้นานนะครับ กดเปิดเครื่อง เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับ เปิดติดนะครับแต่จอแตกนะครับเริ่มแตกจากตรงนี้ขึ้นไปนะครับ น่าจะโดนทับอะไรสักอย่างนะครับตั้งของวางทับหรือเดินทับยังไง นะครับน่าจะเข้า โอ เอส อยู่ หมุนอยู่ โอเค อย่างนี้เดี๋ยวผมจะไป แกะเครื่องแล้วมาดูกันว่าเปลี่ยนจอแล้วจะมีอย่างอื่นเสียไหมคือคุณพี่สายบอกให้ตรวจเช็คให้ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้นานแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปแกะเครื่องเลยครับผมเปลี่ยนจอเลยแล้วผมจะมาดูกันว่าจอเป็นแบบไหนรุ่นไหนยังไงนะครับ โอเคครับไปดูกัน ผมได้แกะ เครื่องออกมาแล้วครับแกะจอออกมาแล้วนะครับของคุณพี่สายอันนี้เป็นจอเก่านะครับ ผมเช็คไอแล้วนะครับเป็นจอ อ่า สิบห้าจุดหก slim นะครับสามสิบ pin อันนี้เป็น Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ อันนี้เรามีเลยนะครับมีจอจอแท้ตรงรุ่นเลยนะครับที่ร้าน นี่เลยนะครับจริงๆอาการแบบนี้สามารถรอรับได้เลยนะครับเป็นจอแท้ตรงรุ่นเลย นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปใส่จอและประกอบกันดูว่า ปกติไหมนะครับแล้วผมจะตรวจเช็คอย่างอื่นให้ทั้งหมดนะครับไปเปลี่ยนจอกัน โอเคนะครับคุณพี่ทรายผมได้อ่าเปลี่ยนจอให้ใหม่แล้วนะครับ เปิดเครื่องกันเลยผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ มาดูกัน นี่ครับภาพมาปกติแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะดูกันว่าเข้า โอ เอส ปกติไหมนะครับ และผมจะตรวจเช็คในส่วนอื่นๆให้คุณพี่ด้วยนะครับ จอเป็นจอแท้นะครับจอแท้ตรงรุ่นนะครับ เป็น จอ ไอ พี เอส นะครับจอ Full เอช ดี นะครับ Full เอช ดี นะครับขอโทษ รุ่นนี้เป็น Full เอช ดี นะครับยังไม่ใช่ ไอ พี เอส มาแล้วครับเข้า Windows แล้ว แต่ผมจะตรวจเช็คให้คุณพี่ทั้งหมดนะครับด้านในผมทำความสะอาดให้แล้วนะครับของคุณพี่ทราย เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คว่าคีย์บอร์ดใช้งานได้ทุกปุ่มไหมและเว็บแคมใช้งานได้ไหม ดี วี ดี สามารถใช้ได้ปกติไหมนะครับ แท็บแพดซ้ายขวาใช้งานได้ปกติไหม นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ เอาน่าจะอัปเกรดด้วยนะอ่าเพื่อนๆชอบถามมาหน้าต่างนี้นะครับให้เลือก Screen for now ได้เลยนะครับ อ่าของคุณพี่เป็น อ่า Windows แปดหรือเปล่า Windows แปดนะครับ น่าจะ Windows แปดอันนี้ โอเค Windows แปดนะครับ กึ่งกึ่งแท็บเล็ต อ่าเลือกมุมมองลองลองลองเลือกมุมมองดูก่อนนะ จะช้านะครับ อันนี้อยู่ในโหมดแท็บเล็ตหรือเปล่า เราออกจากโหมดแท็บเล็ตก่อนนะครับ โอเคนะครับ โอเค ออกจากโหมดแท็บเล็ตนะครับบางบางท่านเปิดมาหน้าต่างนี้ให้เลือกโหมดแท็บเล็ตออก โหมดแท็บเล็ตคือบางทีเขาจะ ไว้สำหรับหน้าจอ touch screen ได้นะครับ โอเค ใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ผมจะตรวจเช็คให้นะครับ ว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมยังไงนะครับ ของคุณพี่สายนะครับ ใช้อันนี้เราเปลี่ยนจอให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ โอเคสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับ ดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมนะครับ หรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้น ในชื่อที่อยู่เบอร์โทรผมอยู่ในคลิปเลยนะครับ โทรมาสอบถามกันก่อนได้ครับ หรือ add ไลน์ ไอ ดี อ่า ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรก็ได้นะครับ add ไลน์ได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ และคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ คุณพี่สายที่ไว้วางใจให้เราดูแลโน้ตบุ๊กของคุณพี่ อ่าและคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ